ออมเงินออมเงินวันนี้ออมเงินให้ดีมีใช้ไม่ขาดฝากประจำวันละห้าบาทฝากประจำวันละห้าบาทมีใช้ไม่ขาดวาดฝันให้เป็นจริงออมเงินออมเงินวันนี้ออมเงินให้ดีมีใช้ไม่ขาดฝากประจำวันละห้าบาทฝากประจำวันละห้าบาทมีใช้ไม่ขาดวาดฝันให้เป็นจริง หนึ่ง ปัญหา นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง เปิดบัญชีออมเงินเครดิตยูเนียนครบทุกคนแต่ฝากเงินกับสหกรณ์ไม่ครบทุกคนขาดจิตสำนึกและแรงจูงใจในการออมเงิน เป็นประจำทุกวัน สอง สาเหตุ หนึ่ง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งฝากเงินกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนมารีนางรอง ไม่ครบทุกคน สอง นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งขาดแรงจูงใจในการออมเงินเป็นประจำทุกวัน สาม นักเรียนขาดจิตสำนึกไม่เห็นความสำคัญในการออมเงิน สาม วัตถุประสงค์ หนึ่ง เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษา ปีที่หกทับหนึ่ง ฝากเงินกับสหกรณ์เครดิตยูเนียนครบทุกคนและฝากเป็นประจำ สอง เพื่อให้นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งมีแรงจูงใจในการออมเงินเป็นประจำทุกวัน สาม เพื่อให้ เพื่อปลูกฝังให้นักเรียน มีจิตสำนึก ในในการออมเงินเป็นประจำทุกวัน สี่ สี่ เป้าหมาย หนึ่ง เชิงปริมาณ คือ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งร้อยละร้อย เข้าร่วมโครงการ สอง นักเรียน เชิงคุณภาพ คือนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง ร้อยละร้อยสามารถ สามารถออมเงินได้อย่างต่อเนื่องทุกวัน
วิธีการแก้ไขปัญหา หนึ่ง ฝึกทักษะให้นักเรียนเห็นคุณค่าของการออมและมี และมีการบริหารรายรับรายจ่ายอย่างมีประสิทธิภาพ สอง สร้างข้อตกลงร่วมกันดังนี้ สองจุดหนึ่ง เด็กนักเรียนมีการเปิดบัญชีเครดิตยูเนียนมารีนางรองทุกคน สอง เด็กนักเรียนมีการฝากเงินอย่างน้อยวันละห้าบาททุกวัน สาม ปฏิบัติตามข้อตกลงอย่างเคร่งครัด สี่ ติดตามงานและประเมินผลอย่างต่อเนื่อง ห้า นำผลการประเมินมาเป็นข้อมูลป้อนกลับให้ทุกคนได้ทราบและปฏิบัติและแก้ไขให้ดีขึ้นอย่างต่อเนื่อง หก ตัวชี้ความตัวชี้วัดความสำเร็จ หนึ่ง เด็กนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่งร้อยละร้อย มีการฝากเงินเป็นประจำทุกวัน สอง เด็กนักเรียนประถมศึกษาปีที่หกทับหนึ่ง มีมีเงินออมทุกคน สาม ผู้ที่เกี่ยวข้องร้อยละเก้าสิบห้า มีความพึงพอใจอย่างมาก
เจ็ด สอดคล้องอัตลักษณ์ได้แก่ หนึ่ง Love หรือรักเมตตา คือ เมื่อนักเรียนออมเงินเป็นประจำทุกวัน ถือว่านักเรียนรักการออม รักตนเอง และรักพ่อแม่ผู้ปกครองดังนี้ หนึ่งจุดหนึ่ง รักตนเอง เพราะการที่นักเรียนออมเงินทุกวัน เราสามารถใช้เงินส่วนนั้นเป็นค่าใช้จ่ายในคราวจำเป็น ซึ่งเป็นการสร้างหลักประกันความมั่นคงในชีวิตให้แก่นักเรียนเอง สอง รักเมตตาต่อพ่อแม่ เพราะการที่นักเรียนออมเงินทุกวันทำให้นักเรียนมีเงินออม ซึ่งเราสามารถใช้เงินส่วนนั้นเป็นค่าใช้จ่าย ค่าเล่าเรียน ค่าเรียนพิเศษ ค่าใช้จ่ายในครอบครัวอันเป็นการแบ่งเบาภาระของพ่อแม่ผู้ปกครอง สอง Integrity หรือซื่อสัตย์ คือ เมื่อนักเรียนวางแผนตามข้อตกลง และนำเงินไปฝากที่สหกรณ์เครดิตยูเนียนเป็นประจำทุกวัน ทำให้นักเรียนซื่อสัตย์ต่อข้อตกลงและซื่อสัตย์ต่อตนเอง สาม Gratitude หรือกตัญญู คือ เมื่อนักเรียนออมเงินเป็นประจำทุกวัน เราสามารถใช้เงินส่วนนี้เป็นค่าเลี้ยงดูพ่อแม่ผู้ปกครองได้ในอนาคต ซึ่งเป็นการแสดงความกตัญญูต่อพ่อแม่ผู้ปกครอง และสุดท้าย สี่ Sufficiency หรืออยู่อย่างพอเพียง คือ การที่นักเรียนออมเงินประจำทุกวัน ทำให้นักเรียนเป็นคนประหยัดอดออมและดำเนินชีวิตอย่างพอเพียงอีกด้วยค่ะ สุดท้ายนี้พวกหนูขอขอบคุณคุณพ่อซิสเตอร์ที่ให้ได้จัดทำโครงงานนี้ขึ้นมา ขอบคุณคุณครูสุริรัตน์ชอบสุขที่คอยให้คำปรึกษาและช่วยเหลือพวกเราในเรื่องต่างๆ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่ให้ความร่วมมือและปฏิบัติตามข้อตกลงในการจัดทำโครงงานนี้ขึ้นมา พวกเราขอขอบคุณมากๆค่ะ
เอาไปร้อยคะแนนเลย